โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection วันนี้ก็เหลือ ฮิวงะและ ฮิวงะ ฮิวงะ แชมเปี้ยนลีก ไม่ถนัดเล่นฮิวงะซะด้วย ตรงนี้เล่นแล้ว เล่นแล้ว เล่นแล้ว เล่นยังวะ เล่นแล้ว นารูโตะจักรกล ไม่มีคู่ครับ คู่กับนารูโตะเหรอ ไม่มี ไม่ใช่ นี่มันสัตว์หางสิ่งคู่เล่นไปแล้ว เล่นไปยังวะ ถ้างั้นก็เป็น อันนี้ดีมะ ฮิวงะ ฮานาบิ อันนี้ฮานาบิภาค คนละภาคเว้ย เอานี้ดีกว่า แต่ท่ามันก็เหมือนกันอ่ะสองคนแค่ชุดมันเปลี่ยน ฮิวงะ สามคน ฮินาตะ ไม่เอาฮินาตะชุดนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สีสีสี สีแดง สีชมพูเหรออ่ะสีชมพูสีชมพู เฮ้ยไม่ได้ดิ ต้องเป็น เอ้า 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 ไปกันใหญ่ ลองเอา เอา ไปกันใหญ่ เอาชุดเท่าปกติดีกว่า ชุดปกติ ก็แค่อยากจะเอาชุดสวยๆนะ ไม่ปกติแล้ว <laughs> ฝ่ามือกระหน่ำฮิวงะ มา ฮิวงะสามคน รวมพลัง สู้กับ โอ้โห คินชิกิก็มา แสงอุสาก็มา นารูโตะกับโจจิก็มา ประเดิมครับ คินชิกิเหรอ ขอด่านเจ๋งๆหน่อย โอ้โห ภาคโบรูโตะ เดี๋ยวเอาเนจิมาสู้ดีกว่า ถ้าทางพวกนี้โหดเว้ย ต้องเนจิแล้ว เนจิ คือซุปปุ๊บหลบ อือฮือ อือฮือ หนูไม่สู้คนค่ะ นี่แน่ นี่แน่ มา ฮินาตะก็มา เนจิมาแล้วจ้า มวยอ่อน นี่แน่ ฝ่ามือขึ้นสวรรค์ ฝ่ามือ นี่แน่ ฝ่ามือว่าง กดย้ำไม่ได้นะ มา เฮ้ยคือสวรรค์ ปั๊บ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  ฮิวงะเนจิ เฮ้ยหลบฟับไม่โดนหรอกโซ่เหรอเอาโซ่มาของคอเหรอ ขึ้นสวรรค์ เฮ้ยซุบซุบยันระเบิดไม่โดนหลบหลบ ขึ้นสวรรค์ ซุบซุบซุบขึ้นสวรรค์ไม่ติดซุบซุบมาช่วยหน่อย โอ้มีแต่ระยะใกล้ทั้งนั้นเลยฮิวงะเรา ถ้าเป็นฮินาตะ โอ้ฮินาตะก็ใกล้เหมือนกันเหรอ เฮ้ยซุบ จิ้มจุด วับวับวับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าประสาน แวบ แวบ ทำไมอ่ะทำไมท่าประสานไม่สำเร็จอ่ะ หมดกัน ท่าของเนจิเรา มาช่วยหน่อยเออฮินาตะมาช่วยฉันหน่อย ฉันก็แค่จะใส่ท่าไม้ตาย ไม่โดนว่ะ เฮ้ยมันเหลือท่อนไม้อันเดียวนะจะว่าไป มึนไป จิ้มจุด หลบ มาช่วยหน่อย ไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจแล้ว หนึ่งสองสาม เอาไปเต็มเต็ม ข้าก็แค่จะปิดฉากด้วยท่าไม้ตายนะ มวยเอ่อมวยแปดทิศหุ่นสีฟ้ามือ ในเมื่อปิดท่าปิดฉากด้วยท่าประสานไม่สำเร็จ เข้ามาก็โดนฝ่ามือว่างลบฮินาตะ นี่ไงโดนฮินาตะเป็นไงล่ะคืนสวรรค์ ซึม มวยแปดทิศฝ่ามือขึ้นสวรรค์ ไม่เคยโดนอ่ะ ไม่เคยโดนใครเลยโดนแล้วเว้ย เอาไว้ฝ่ามือว่าง วับวับวับที่จริงเนจิมันต้องเก่งระยะใกล้นะ จี้จุดจี้จุดจี้จุด จักกะไม่ให้จักกะ ซุปเออหลบ ฮินาตะ ดีมากดีมาก ตีแน่เป็นไงล่ะจักกะหมดพอดี ไอ้ลุย มองไม่เห็น <laughs> ควันเยอะแยะหมดเลยปิดฉาก ยังปิดฉากไม่ได้พอดีเอ้ยท่านพ่อมา แต่ไม่มีท่านพ่อให้เล่นนะ ต้องสี่คนนะเว้ย นี่
本家だ本家だと
ตระกูลหลักกับตระกูลสาขาไม่ได้บาดหมาง
もうわだかまりもない。今は心を合わせ戦える。
ต่อกันแล้ว ตอนนี้สามารถร่วมใจต่อสู้ ไปได้แล้วนี่ อ๋อแต่ก่อนมันบาดหมางกันนี่เอง แต่ก่อนแบ่งแยกใช่ไหม ฮิวงะแข็งแกร่งที่สุดในโคโนฮะนี่
まだまだ
cutscene โคตรเท่
上を目指さなければな。
ต้องมุ่งไปสูงต้องมุ่งไปสูงขึ้นกว่านี้ โอ้โหตัวเล็กไปเลย ฮานาบิตัวเล็กไปเลย ฮานาบิเป็นรุ่นน้องนะ เป็นเป็นน้องฮินาตะฮะ ฮานาบิก็ต้องเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไป เพราะฮินาตะ ออกไปมีครอบครัวแล้ว ผู้นำตระกูลต้องยกให้ฮานาบิใช่ปะ คือผู้นำตระกูลก็คือฮินาตะ พวกเนตรที่โกงๆมักจะ ตระกูลมักจะล่มจม <laughs> มักจะเหลือน้อย เออ อย่างนี้ต้องฮินาตะมาแล้วล่ะ อายลองอาย ฟีด มานี่ ฟีดวิ่งดูไม่มาเลย ขอกำลังเสริมคุณพี่ฮินาตะค่ะ ลายลำมวยสิงไหมค่ะ หลบนกหลบไม่พ้นฝ่ามือว่างว่างว่าง เฮ้ยซุบซุบ ไม่โดนหรอกเฮ้ยซุบ นี่แน่มวยแปดทิศหกสิบสี่ฝ่ามือ พุ่งเข้าใส่ แล้วก็ลำนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จิระยะเหรอ จิระยะนี่แน่หลบปั๊บปั๊บเข้าใส่ ข้าไม้ตาย จิ้ม ฮิจิระยะฮิจิระ มวยก้าสิงคู่ค่ะเรียบร้อยค่ะแต่ไม่ตายนะคะ ฝ่ามือว่างระยะไกล ปุ้ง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 ลบ เฮือ ทำไมกดไม่ติดท่าประสานค่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยจังหวะมันดีอะนะ ดูดิ ยังปิดฉากได้ไม่ดีพอท่านพ่อมาเอง นี่สี่คนร่วมกันที่จุด ฝ่ามือ โอ้โหอย่างกับกระสุนกงจักร ฮิวงะแข็งแกร่งที่สุดในโคโนฮะนะ ว่าไปนั่น อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อยากโดนสิงเหรอเฮ้ยนี่แน่นี่แน่มันชาร์จได้ของฮินาตะชาร์จได้ เห็นไหม เนี่ยตอนนี้หาชาร์จโคตรโกงอ่ะ โกงกว่าเนจิอีกอ่ะ ชาร์จอึซึบเนจิมาช่วยนะคะ นี่ไงโดนขึ้นสวรรค์ไปดิ นี่โดนขึ้นสวรรค์ไปอีกค่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไงโกงยา ฮินาตะฮินาตะโกงครับ โกงโกงโกงเป็นไงล่ะ ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันชาร์จได้เลย พอชาร์จได้แล้วดูดิกดย้ำด้วยนะชาร์จเสร็จพอแสงแสงแสงขึ้นแล้วค่อยนี่ พืดแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยต้องกดย้ำนะถ้าถ้ากดค้างไปอย่างเดียวจะออกอันเดียว นกมา เฮ้ยอย่าหลบ หมดค่ะเฮ้ยซุปคืนสวรรค์ไปเลยชาร์จกากร เข้าไป ไป อัดมุม <laughs> จบแบบรวดเร็วเอ้ยฮิวงะรวมตัวกันก็โอเคนะ หรือว่าฮิสามันโกงวะ แค่ปล่อยให้ฮิตะปล่อยฝ่ามือ ปล่อยฝ่ามือว่าง จะแสดงฝีมือที่แท้จริงของตระกูลฮิวงะให้ดู ที่นี่ละนี่นะ จิระยะก็ไม่รอด เดี๋ยวฮานาบิต้องโชว์ฝีมือ ไม่มีพ่อให้เล่นนะพ่อไม่ค่อยออกออกเนื้อเรื่องเท่าไหร่ ดีใจจังฉันทำได้ไม่เลวเลยสินะ เดี๋ยวดูฮานาบิ เอส เลยเอ้ยไม่ได้จับทุ่มเลยนี่หว่าโห จังหวะแล้วแต่จังหวะถ้าเล่นแบบจริงจังมันก็จะจบเร็ว ติ เจ็ดคะแนน มีคนเสมอกับเราอ่ะ ฮานาบิแต่ฮานาบิมันจะมีแบบท่าแบบว่ากิ้งกิ้งแล้วก็เหนื่อยใช่ไหม นารูโตะมาทำไมวับ แวบเกือบโดนแล้ว ป้องกัน จับ นี่ไงคะ ไม่โดนค่ะไม่โดนค่ะ หลบ เข้าใส่หลบนารูโตะเออหลบไม่พ้น มาช่วยหน่อย ขึ้นสวรรค์ไปดิขึ้นสวรรค์ไปดิ ฝ่ามือว่างของฮานาบินี่ แค่นี้ค่ะฝ่ามือว่างของฮานาบิแค่นี้ค่ะเฮ้ยอย่าแกล้งเด็กดิ เดี๋ยวก่อนนะเราต้องใช้ความสุดยอดของฮานาบิตัวเล็ก นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ฝ่ามือว่างของฮานาบินี่แน่ แต่ท่านี้นะคะหมุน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 แล้วก็ นี่แค่หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก ฝ่ามือว่างหมดแล้วพี่สาวช่วยหนูด้วยเออพี่ชายช่วยหนูด้วย นี่ไงเข้าไปเด้ วับวับวับหลบ ฝ่ามือฟิวตู่ ชาร์จกะวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปเฮ้ยย้อนหลบเออหลบไม่ได้แล้ว ฮานาบิโมโหนะนี่แน่นี่แน่นี่นี่ ข้าไปตายฮานาบิดีกว่า อะไรท่อนไม้กลับมาเนี่ยครับนี่แน่ ท่อนไม้มาไงวะ มานี่เลยมาต่อเนื่องท่อนไม้หมดแล้วดิท่อนไม้หมดแล้วดิ อ้าว หมดจักระหนูก็หมดค่ะ โดนขึ้นสวรรค์สองคนไปดิ เฮ้ยฮานาบิแปลงร่างได้ ฮานาบิแปลงร่าง ก็ไม่มีอะไร เหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ค่ะฮานาบิขึ้นสวรรค์ แบบพี่เดจิได้นะคะ นี่แน่นี่แน่ มาค่ะย่ออยู่อยู่นี่อึบ หนูอยู่นี่อึบอึบอ้าวไม่ไหวแล้วหนูจะตายแล้ว ไม่นะเพิงโอ้ยดีนะเพิงมาไม่ถึง มานารูโตะนี่แน่ มานารูโตะนี่แน่เดือนเลือดจะน้อยกี่จุดกี่จุดจุดที่สี่เออเออสี่ฝ่ามือสี่หกฝ่ามือสามสิบหกสามสิบสี่หกสิบสี่เออหมูไปหมดแล้ว อุตส่าห์เซ็ตผมไว้เสียทรงหมดแล้วเนี่ย ป้องกันเฮ้ยหลบ หมุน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  หลบฝ่ามือว่างปุ่นเออหนูจะช่วยเต็มที่ คุณพี่คะฝ่ามือว่างค่ะหนูชนะค่ะ หนูทุ่มสุดตัวค่ะ หมุนเข้าใจนี่แน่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 ปั๊บปั๊บปั๊บคุณพี่คุณพี่คุณพี่เป็นไงคือสวรรค์อัดอัดก๊อปปี้เฮ้ยปรับปรับปรับ นี่แน่ต่อเนื่องต่อเนื่องนี่อ่ะนี่นี่ขัดขาตบด้วยฝ่ามือเด็กน้อย อย่า อย่าเฮ้ยชื้อปุ๊บไม่โดน อย่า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  จับดีกว่าจับกระโดดจับ ตบเข้าไปค่ะ ฝ่ามือว่างปุ้งอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ฝ่ามือว่างปุ้งอย่าเข้ามาค่ะเฮ้ยซุปจี้จุดอย่าไม่โดนหมุน อ้ายหลบหมุน นี่ขาตัวใหญ่จิ้มง่ายค่ะเราโดนเอง <laughs> นึกว่าเราโดนนึกว่าเราทำสำเร็จ หมุนเข้าไปขา ยังขึ้นสวรรค์ไม่คล่องค่ะ เอาไปคุณพี่ คุณพี่หนูมีคุณพี่เอ้าหมดคุณพี่หมดค่ะ ประชิดค่ะต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามใช้ท่อนไม้ให้หมด ฮึบ ใช้ท่อนไม้เออรถถังมนุษย์ ใช้ท่อนไม้ซะ ใช้ท่อนไม้ให้หมด แวบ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 ไป รถถังมนุษย์เหรอเอา ไม่นะ ไม่นะจะหมดแล้วจะหมดแล้ว หมดจนได้ หมดจนได้ แล้วเรายอมยอม ยอมเราอยากได้ปิดฉาก ไม่ได้ยอมอันนี้โดนโดนจริงๆอันนี้ไม่ได้ยอมเอออันนี้ไม่ได้ยอม ฮึซึบ นี่มานี่หนูไม่ได้ยอมนะคะ หนูไม่ได้ยอมแต่หนูแพ้เองค่ะ ตั้งใจตั้งใจ เราต้องปิดฉาก วิ่งไปไหน หนีไปไหนซาสึเกะ ไปไหนคะ หลบค่ะหลบได้ค่ะ ไปไหนอ้าวยืนเฉยๆเก๊ก เก๊กรอเหรอเก๊กรอเหรอ ขึ้นมาช่วยหน่อยค่ะนี่โดนเข้าไป พี่เนจิต่อ พี่เนจิหยุดทำไมคะ นี่แน่ขึ้นไป แวบแวบแวบอู้แวบมั่งเอาคนอื่นไม่เอา จะเอาตัวจริง แวบหลบ กูพุ่งเข้าใส่ เออเออ อ่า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 เต็มที่นาโตะโอ้นาโกะแม่งคอมโบใหญ่เลยว่ะ มาช่วยหน่อยฮินาตะมาช่วยแล้ว นาโตะแพ้ฮินาตะนะ <laughs> พี่เนจิหนูหายตัวก่อนวับวับวับเออ หนูเข้าใส่หนูเข้าใส่ หนูเข้าใส่ไหม ท่อนไม้ท่อนไม้พี่นาโตะจะหมดแล้วเออ ลบชาร์จฝ่ามือว่างปุ้ง ไม่ตายดิ ใช้ท่าตอนนี้ก็ไม่ตายดิตายปะ โอ้ไม่ตายนี่ อดดู cutscene เลย ปิชากไม่ดีพอนะลูกๆหลานๆ ไม่ work ว่ะ ไม่ตายภายในทีเดียวไม่นะนี่แน่ๆที่จุด จี้จุดสำเร็จ ดูดิเหลือจึงนึงอ่ะ ฮึซุบ ฮึซุบจี้จุดเหรอเฮ้ยหลบ เอ้ยเกือบไปแล้ว แวบ มาช่วยหน่อยค่ะฮินาตะ ดีมาก เดี๋ยวก่อนนะ ปาดาวกระจายก็ตายแล้วมั้งเนี่ย นี่แน่ไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะ เฮ้ยสุดท้ายก็ต้องมาต่อยให้ตายดูเลือดดิเท่ากันเลย
まだ道半ばってとこね。もっと強くならないと。
ยังพึ่งไม่ได้แค่ครึ่งทางต้องเก่งขึ้น ยิ่งกว่าไหน ตัวนี่มอมแมมเลยดูยังเหนื่อย เฮ้ยแต่เอสเลยนะเฮ้ยฮินาตะเลเวลสิบแล้ว เล่นบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เล่นคู่กับนารูโตะไง มีฮินาตะอะโหดอยู่ ฮานาบิไม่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 โหด <laughs> ฮานาบิโดนน่วมเลยท่า ท่าของนาบิมันแบบว่า ตีแล้วล้ม ulti อะไรก็ไม่ work เท่าไหร่จี้จุดหมดเลยนะตระกูลนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ